มึงเข้ามาแล้วมึงจงออกไปเดี๋ยวนี้มึงเอามาออกไปนี่เชื่อไปมายามาเรมายามาเรมายามาเรเชื่อไปเชื่อไปมายา เออเชื่อไปมายาเชื่อ
กูมาแล้วนะ นับหนึ่งถึงสามนะมองหน้ากูนะ เดี๋ยวมึงจะรู้ว่าไม่ใช่ไอ้หนุ่มคนนี้แล้วนะหนึ่งสองสามเรียกสิเจ้ามอง เห็นกูไหมอ่ะ
มึงกลัวอะไรฮะ ทำไม ฮะมึงกลัวอะไรอ่ะสีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังพระหลักเมือง เชิญเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดราชบุรีลงมาประทับณร่างนายคุณเดชเดี๋ยวนี้เธอเดี๋ยว พ่อหลักเมืองราชบุรีกูเนี่ย ทำไม มาลงอยู่ในฮะอีหนูคนนี้ได้ยังไงฮะมึงเป็นใครมึงพูดมามึงว่ามามึงว่ามาเร็ว ฮะ
พูดมา ลงมาทำอะไรมายุ่งกับเขาทำไมพูดมา พูดมาเร็ว ผ่านตรงข้างทางที่ <coughs> ที่ไป กรุงเทพนั่นแหละ แล้วแล้วตอนนั้นพี่สาวเขานี่เป็นเขานะ สื่ออ่ามอง ที่ไปใกล้นี่ ผมมาอุทิศร่างให้สิ่งที่มองไม่เห็นทุกอย่างแม้กระทั่งผี ผมช่วยทั้งผีทั้งคนมองนะหนึ่งสองสามมองนะ <coughs> ก็เป็นผู้หญิง ตอนตายอายุน้อยกว่าพี่ผู้หญิงนี่ อยู่ในพี่สาวคนนี้มาพักหนึ่งแล้วนะใช่ป่ะพักหนึ่งแล้ว หนึ่งสองสาม ไม่ต้องพนมมือเขาเป็นผี
ตามาดีไม่ได้มาร้ายแค่นี้เองอยากได้อะไรพูดมาลูกพูดนะช่วยมาเลยเชิญ พนมมือพนมมือล่ะนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกพูดมา อยากได้อะไรมันไปทำอะไรให้มึงว่ามาเร็วๆมันไปทำอะไรให้มึงมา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 ลูกมามามาช่วยมาพูดมาลูกมามาโอ้มาพูดมาพูดมาลูกหืม มันทำอะไรให้ลูกฮะ หืมอยากได้อะไร ให้หนูคนนี้ทำบุญให้หรือว่าไงลูกหืม ยังไงพูดมาฮะใช่ไหมให้ทำบุญให้แล้วเดี๋ยวจะ ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรนะ เป็นผี ตามข้างทางที่อีหนูคนนี้ขับรถไปมึงขับรถไปไหนมาฮะ
ไปกรุงเทพทุกคืนเลยครับกรุงเทพ
ใช่ไหมตอนคืนใช่ไหมผ่าตอนกลางคืนกลางคืนแค่นั้นแหละแล้วช่วงที่มันจิตตกอะไรต่ออะไรช่วงนี้มีความมีความกังวลอะไรในชีวิตอยู่ใช่เปล่าเยอะใช่ไหมมันจิตตกแหละมึงเข้ามาแล้วมึงจงออกไปเดี๋ยวนี้มึงเอามาออกไปนี่เชียร์มายามายามาเลยมายามาเลยมายามาเลยเชียร์มาเชียร์มาเลยมายา
ครับ
เฮ้ยเชียร์มายามายาเชียร์ โอ้ อืม เชียร์เชียร์ เชียร์มาเชียร์ ออก ออกนับหนึ่งถึงสามออกนะชิบะเดียมาชิบะเดียมาชิบะเดียมายามายามาเลยมายามาเลยมายามายามาเลย ให้ ให้ให้หนูได้ไหมพี่ชาย
อะไรเอ่ย
ถวายสังฆทานผ้าไตรให้หนูสักสามครั้ง
สามครั้ง
นะ นะพี่นะคะ
แล้วจะต้องบอกว่าชื่ออะไรเอ่ย
ไม่ต้องบอก ไม่ใช่ตนเดียวนะหลายตนเลยเนี่ยมาอย่างเนี้ยไปมึงเอาไว้ก่อนที่เชื่อมาเลยมาอย่าง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชาสัมปันโนสุขโตโลวิโตโลโตโลสมาธิสัตตามนุกพุทโธภควติสิสวสี อิเชื่อมาเลยสีโดเมเทพ ไปมึงมึงไปมึงนั่งนี่มึงนั่งนี่ก่อนมึงนั่งนี่มึงนั่งนี่ มีอีกตนหลายตนเลยนะเนี่ยอยู่ในนี้ออกมาให้หมดเลยทีเดียวไปจบอ่ะเดี๋ยวเสียเชื่อมาเลยมายัง ท้าวเวสสุวรรณโนวัดจุลามณีหน้ายักษ์องค์ขวามือชื่อ ใหญ่ อุมาเลยตุมาตากาชิมาโรมโยมาซิชิโมโยมายาเสีย วิชิมาเฮยมา อืม ทำบุญถวายสังฆทานให้สัมภเวสีที่อยู่ข้างทางนะ <coughs> ให้เขา ภายในสามเดือนให้เขาสามครั้งแค่นั้นแหละผ้าตรงผ้าไตรอะไรยารักษาโรคนู่นนี่นั่นอะไรไปอะซื้อเอานะไม่ต้องไปไปเปลี่ยนเป็นตังค์นะซื้อเอามาถวายสังฆทานให้เขาให้รวมเป็นสามชุดให้สัมภเวสีที่ผ่านเข้ามาเข้ามาแค่นั้นจบทุกอย่างจะไปหมดเลยนั่นแหละเริ่มทำกับออกจากตำหนักนี้ไปแล้วก็ทำได้เลยวัดไหนอะไรก็ว่าไปเลยแหละทุกอย่างจะจบแต่ถ้ายังไม่ทำเขาก็ยัง พอพอออกจากตำหนัก เขาก็มาใหม่ถูกป่ะแค่นั้นเองเพราะว่าฟังไว้นะ ผีเขาก็คือคนเหมือนเราอะเขาอยากได้บุญ พี่คนเนี้ย ช่วงตอนนี้ชีวิตมีความวิตกกังวลเยอะใช่ป่ะ
ใช่
จิตตกมากพอไปทำงานต้องไปต่างกรุงเทพทุกคืนทุกคืนทุกคืนนึงพอพอพอช่วงจิตตกเราเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจิตเราอ่อนแอไงผีที่คอยอยากได้บุญได้อะไรเขาเขาเห็นช่องว่างเขาโป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้ามาแล้วผีคนนั้นก็เยอะทุกว่า
อืม
<coughs> ไม่ได้มาได้ตัวเดียวก็แขวงมาแขวงมามาแค่นี้เองเพราะนั้นทำบุญให้เขา ถามว่าจะให้ผมเนี่ย ไล่ผีตีผีให้ร้องไห้ให้อะไรต่ออะไรให้กลัวไปเนี่ย ผมไม่ทำเพราะเขาเป็นเขาก็เคยเป็นคนเหมือนเราเขาแค่มาขอบุญแค่นี้เองจบแค่นั้นแหละเขาไม่ได้มาคิดร้ายอะไรมากมายไกลกองจบทำให้เขา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปแต่เดี๋ยวก่อนผมคุยให้ เดี๋ยวไปอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องกลัวหรอก ฟังนะนะลูก สัมภเวสีทั้งหลายนะ เนี่ยผมต่อเป็นร่างผมชื่อนายเป็นคนเดชเป็นโจงนะ ผมพูดกับพวกคุณนะพวกพี่พวกลุงพวกป้าที่มาอยู่เนี่ยนะผมบอกนะ ถ้า พี่ชายพี่สาวเขาทำบุญถวายสังฆทานให้เรียบร้อยแล้วถ้าพวกคุณ ยังอยู่อีกแล้วยังเป็นอย่างนี้อีก ผมเก๊นะ นะ ผมชื่อต่อผมเก๊นะมาตรงผมต้องสำเร็จทุกเคสผมเก๊นะ ถ้ายังไม่เชื่อฟังกันไม่นั่นกันผมเก๊นะแค่นั้นเองแล้วปู่ผมแรงรู้อยู่แล้วปู่สีมาเมื่อไหร่ปู่สีเขาไม่อยากมาทำร้ายนะปู่สีนี่เอาฝังดินสาบส่งเลยนะ ตามนี้นะถ้าตามนี้พยักหน้าเร็ว เร็ว เออ พวกมึงสัญญากูขุนศรีชาญชัยนาคราชถ้าพวกมึงผิดสัญญากับกูกูจะสาปส่งให้มึง จมฝังดินไปนะเดี๋ยวนี้เถิดออกไป ไม่ มาเชียไม่ มา จบ แต่ถ้าคุณจิตตกปุ๊บเนี่ยตรงนี้เขาก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่งถูกปะ คือเราต้องเข้มแข็งด้วยเว้ยจิตเราต้องเจ๋งด้วยจิตตกต่อให้แม่ง ขอต่อให้โค้ชสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็ได้ระดับหนึ่งถูกไหมแค่นี้เอง พี่ต้องมีความสุขในชีวิตมีพลังพอเรามีความสุขในชีวิตมีอะไรชีวิตปุ๊บเนี่ยบารมีความเข้มแข็งของเราแม่งมันมันก็มาเองเขาก็อะไรมาไม่ได้แล้วก็ ห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้อยอะไรต่ออะไรที่เรานับถือบูชาไปแค่นี้เองจบแล้วก็ไปถวายสังฆทานอะไรให้เขาแล้วก็ตอนถวายสังฆทานเนี่ยก็บอกให้เขาสัมภเวสีที่อยู่เนี่ยแล้วก็แค่นี้พอไม่ต้องให้ใครนะให้เฉพาะชุดเนี้ยที่มาอยู่อ่ะเออเท่านั้นแหละเดี๋ยวเขาก็ไปจบแต่ชุดเนี้ยไปเนี่ยทำให้เขาเมื่อไหร่เนี่ยครบสามครั้งเมื่อไหร่ทำให้เขาครบสามครั้งทำไปเถอะก็คือเริ่มทำปุ๊บเนี่ยไปแน่นอน ไปเลย ไปแน่นอนแล้วพยายามก็อยากจิตตกแค่แหละ ไปแน่นอนเพราะว่า ผมก็ไม่ยอมมาตรงนี้แล้วแค่นั้นแหละ เราปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชนะสัมภเวสีที่อยู่นะถอยออกไปนะบัดนี้เธอนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวอีหนูคนนี้นะเป็นท่านไหนนะออกมาสื่อสารได้ไหมครับ จะอีหนูคนนี้จะได้บูชาท่านนะให้ถึงนะร่วมบุญกันไปในชาตินี้นะชีวิตที่มันติดขัดกังวลอยู่ในใจอะไรหลายๆเรื่องนะชีวิตยะชีวิตไม่ถึงย่ำแย่แต่ว่ากังวลโน่นกังวลนี่จนตัวเองเนี่ย แทบจะไม่ ไม่ไหวในเรื่องบางเรื่องแล้วนะใช่ป่ะตอนเนี้ยไม่ไหวในเรื่อง ไม่ใช่เรื่องงานนะเรื่องบางเรื่องเรื่องบางเรื่องอะไรของเขาที่เขาไม่ไหวของเขานะเออนั่นแหละเรื่องงานด้วยเรื่องหลายๆเรื่องนั่นแหละแค่นั้นแหละอืม เดี๋ยวดึงเสน่ห์จัญไรให้ก่อนนะคนเรามีคนรักคนเกลียดนะคนไม่ชอบมึงนินทามึงพ่อแม่มึงบ่นมึงด่ามึงนะเพื่อนมึงทุกๆอย่างนินทามึงอะไรต่ออะไรทั้ง รวมกระทั่ง คนที่มึงรักมาทะลงทะเลาะเบาะแว้งนั่นคือเสนียดจัญไรที่อยู่ในตัวคนนะเดี๋ยวดึงเดี๋ยวตาดึงให้เสนียดจัญไรวิวันชัยเยที่อยู่ในตัวหนูคนนี้ออกมาณบัดนี้นะชุบเรชุบเรมายามาชุบเรมายามายามายาเสียงดึงออกมานะชุบเสนียดจัญไรวิวันชัยเยออกมานะชุบเรมายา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  ชุบเรมายามายามายามาชุบเรยาชุบเร โอ้ยมากมายก่ายกองอะไรวะเนี่ย เสนียดจัญไรเยอะมากอืมเรื่องเยอะไม่อยากพูดเยอะ อ้าว มือขวามาเสียเสียชิบะ พูดตามตานะพูดในใจพูดไปพูดเสียงดังก็ได้ข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
ข้าพเจ้าชื่อนางนภรัตน์ ขิวงามอายุ
อายุเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด ปี
เกิดวันอะไร
เกิดวันอาทิตย์
ปีนักษัตริย์อะไร
ปีเถาะ
อ่าขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ออกมาสื่อสาร
ออกมาสื่อสาร
เพื่อให้ได้ข้าพเจ้า
เพื่อให้ได้ข้าพเจ้า
ได้บูชา
ได้บูชา
และร่วมบุญ
และร่วมบุญ
กันไปในชาตินี้ด้วยเทอญ
กันไปในชาตินี้ด้วยเทอญ
ขอ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวหนูคนนี้นะออกมาสื่อสารณบัดนี้เทินเดี๋ยวนี้ลงมาลงมาประทับลงมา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 เป็นใครท่านไหนอยากพูดอะไรลงมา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  อ่าพี่ตอนนี้แม่เขาลงเขาลงพี่สาวอยู่แต่เข้าใจไหมครับ พี่สาวเขาไม่ได้เป็นร่างทรงเหมือนผม ลงออกมาพูดเพื่ออะไรเนี่ยมันยังจูนกันไม่ติดแต่เขามาสื่อของผมบอกว่าพระแม่รัก ส
มี
มีใช่ไหมแม่หวัดดีครับผมหวัดดีครับแม่หวัดดีครับ นี่ผมล่างนะ ให้พรผมหน่อยเร็วแม่ให้พรผมหน่อยโอ้ครับ ขอบคุณครับพี่ชายเชื่อไหมครับ เดี๋ยวจะให้พี่สาวบูชาแม่นะครับ นะครับแม่ครับ ก็ อืมอ่าตอนนี้แม่อยากลงอยากผ่านแม่ก็ลงพี่สาวไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกพี่ผู้ชายไว้ให้ ที่บ้านได้บูชาอยู่วะ
มีครับแล้วเขาตั้งใจอยากจะบูชาด้วย
พระแม่รัศมีใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามีแค่รูปภาพอย่างเดียว
ได้รูปภาพก็ได้
และ แล้วก็วางไว้ใต้หิ้งพระ
ได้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 พระแม่รัศมีหนึ่งอย่างนะผีก็คือผีแต่ถามหน่อยว่าทำไมมีพระแม่รัศมีแล้วทำไมผีถึงเข้าได้อะไรได้ ก็ยังไม่ได้เปิดยานไง
อืม
คำว่าเปิดยาก็คือดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือใครเหมือนคุณเงี้ยอยากอยากรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือใครอะไรยังไงเปิดยามาก็ต้องบูชาให้ถูกพอเปิดยาแล้วคนนี้เจ๋งเลยสวยเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ผมเจออีกแล้ว ใครที่ร้องไห้อยู่เดี๋ยวดูก่อนใช่ไหมยังไง
เออ เจออีกแล้ว เจ้ากรรมนายเวร ไอ้เฮียเจ้ากรรมนายเวร เอายังไงเอายังไงปล่อยเขาได้หรือยังเพียงพอยังหาที่ให้เขาชาตินี้พอทำมาหาแดกทำเฮียอะไรแล้วก็ขึ้นขึ้นเสร็จแล้วก็ลงใช่ป่ะขึ้นเสร็จแล้วก็ลงลงมาแล้วก็ไม่กว่าจะขึ้นได้ยากมากพอขึ้นได้ปุ๊บแล้วก็ลงลงลงอยู่นั่นแหละไม่เคยพุ่งสักทีชาติที่แล้วอีหนูคนนี้ไปทำอะไรให้มึงมาเชื่อป่ะเสียเชื่อป่ะเสีย ชาติที่แล้วไอ้หนูคนเนี้ย ไปเอาของของเขามา แล้วก็ไปเอามาเนี่ยแล้วก็ทยอยคืนเขาแบบว่าขี้เกียจทยอยเหนียวนี่อ่ะเฮียเนี่ยเหมือนคนเหนียวนี่อ่ะชาตินี้ทำเฮียอะไรก็แม่งยากแต่ไม่ถึงกับแต่ไม่ถึงกับลำบากนะเออแค่นี้เองจบ เสียเสีย ไม่ต้องรู้ชื่อเขาหรอกเป็นเจ้ากรรมนายเวรอยากได้อะไรว่ามานะเชื่อมาเสียเชื่อมายามายาขอให้ถือศีลไม่ต้องถือศีลห้าไม่ต้องถือศีลแปดแค่สวดมนต์แผ่ส่วนบุญสุกุศลให้เขาทุกวันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แล้วก็บูชาพระแม่รัศมีแล้วผีเผลออะไรต่ออะไรก็ไปทำให้เขาจบ พี่สาวเอาโหสิกรรมให้เขาไหมครับ อ่ะพูดในใจกับเขาไปอ่ะ อโหสิกรรม มึงอโหสิกรรมให้พี่สาวเขาไหม อโหสิกรรมไหม ฮะ อโหสิกรรมไหม เอางี้เดี๋ยวให้เขาสวดมนต์ที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากปล่อยอยากอะไรก็ตามนั้นแต่ผมพูดให้ฟังก่อนนะผมเสือกไม่ได้เจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวมันเข้าตัวผมมันคือเวรกรรมที่เขาต้องชดใช้กันมันล้างหนี้ล้างสินกันไปผมไปเสือกที่เดี๋ยวสุดท้ายแม่ผมตายไปเขาก็มาเล่นผมดิเพราะนั้นเนี่ย แล้วแต่คุณคุณจะไม่ปล่อยพี่สาวเขาก็แล้วแต่แต่ผมก็ขอสอนคุณไว้หน่อยบอกคุณไว้ก่อนว่า คุณทำไปอย่างเงี้ย สุดท้ายคุณพอใจ คุณเลิกจับเขาคุณก็ต้องไปรับโทษรับใช้กรรมอีกที่ไปจองเวรเขาแค่นี้เองผมบอกแค่นี้แต่คุณสะใจหรือคุณกำลังสนุกของคุณอยู่ก็แล้วแต่คุณคุณจะเล่นต่อไปก็แล้วแต่ผมไม่ยุ่งผมเอาออกไม่ได้ แต่เดี๋ยวพี่สาวเขาจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ละกันจบแล้วก็ถ้าเกิดดีขึ้นอะไรขึ้นก็ให้พี่สาวเขาก็ สวดมนต์ให้เขาแต่ถวายสังฆทานอะไรต่ออะไรพอทำบุญตักบาตรก็นึกถึงเจ้ากรรมนายเวรอะไรกันนะครับ ทุกอย่างจะคลี่คลายดีขึ้นทำให้เขาก่อนเขาไม่รู้เดี๋ยวเขารับปากไปว่าจะจะปล่อยแล้วแต่ดันเสือกไม่ทำพอไม่ทำขึ้นมาแม่ง เขารับปากไปแล้วอะใช่ป่ะเขาก็รอคุณทำก่อนแค่จะจบไม่มีอะไรแล้วคลี่คลายหมดจบทุกเรื่องจบหมดเลยอย่าลืมไปทำตามนี้ให้ครบจบมีอะไรถามอีก ถอยออกก่อนเจ้ากรรมนายเวรถอยออกก่อนลูก ถอยให้เป็นให้เป็นพี่สาวก่อน เชื่อมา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  ถอยถอยไปจบแล้วลูก เคลียร์ทุกอย่างแล้วชีวิตอะ รับพรจากตาไปนะ เออที่มาสื่อสารบอกกันนะอย่าให้หนูคนนี้บูชานะแม่ครับเออ อ่ะไปพักก่อน มีอะไร จบแล้ว ให้พา พาเขาไปวัดแขก แล้วไปไหว้ให้เรียบร้อยไหว้พระพรหมในวัดแขกพระพรหมสายพราหมณ์อ่ะแล้วก็พอตรงแม่รัศมีอ่ะก็บอกว่าเสริมบารมีให้แม่รัศมียานที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าอ่ะให้ขายของอะไรร่ำรวยให้เงินให้ทองอะไรว่าไปแล้วล่ะบูชาแม่ให้ถูกต้องเอารูปมาแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะปลุกเสกให้ยานนี้ลงมาอยู่ในรูปแล้วก็อะไรแล้วก็ไหว้เขาทุกวันครูวันครูคือวันพฤหัสเจ้าแม่รัศมีเขาไหว้พระแม่รัศมีเขาไหว้อะไรยังไงก็ไหว้ถูกต้องตามนั้นจบทุกอย่างอ่ะมีอะไรอยากถามอีกมือขวามา เดี๋ยวเขางงอยู่ ถอยก่อน อ่าให้ร่างถามอะไรเรียบร้อยก่อนเอออะไรนั่นแหละมาตรงนี้แล้ว ถามได้เลยพี่
อันนี้แบบ อุปสรรคมันเยอะอาจารย์มันมีเรื่องติดขัดเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่ามันจะมันอีกนานไหมเพราะมันจะผ่านไปได้
ทำเมื่อไหร่ก็ เริ่มจะคลี่คลายมานั้นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดเลยนะเป็นเพราะโควิดเป็นเพราะเหี้ยเป็นเพราะฮาเฮอเป็นเฮอ มันควรจะดีได้ตั้งนานแล้ว ใช่ป่ะมองแล้วมันจะที่ทำมาเนี่ยมองแล้วมันดีนะแต่ไอ้เหี้ยแม่งมันมันมันไม่ยอมมันไม่ยอมไปอ่ะแค่นั้นเองทำตามเนี้ยให้ครบทุกอย่าง ออกจากนี่ไปไปไหว้พ่อหลักเมืองจุดธูปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานแล้วก็บอกว่า อีฉันอยู่สีเมืองขายนู่นขายเนี่ยขอให้บารมีพ่อหลักเมืองเนี่ยเจ้าของผืนดินจังหวัดราชบุรีเนี่ยเสริมให้ ให้ลูกช้างใช่ไหม ให้ลูกช้างเนี่ย ไปไหว้ก่อน ไปไหว้ขอ แล้วก็บนอะไรรู้ไหมพ่อมึงชอบอะไร
กัญชา ผมเตรียมมาแล้วแต่ยังไม่ได้ยำ
นี่ไงไม่เขาไม่เขาไม่ถามคุณหรอกเขารู้ไงพ่อเนี่ยไอ้ป่ะ นี่ดูดูขนลุกเลยป่ะดูพ่อมานะ
ครับผม
มานี่เร็ว ไหว้ตา ไหว้ตาลูกมา โอ้ยฮา มึงนี่แม่งไหว้กูอยู่เป็นทุกครั้งทุกข่าวมึงนี่แม่งเชื่อมึงเชื่อในตัวกูมากเลยใช่ไหมลูก
ครับ
เออ พ่อหลักเมืองจังหวัดราชบุรี ของตานะเนี่ยมา พ่อปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงนะ อ๋อ ลายสักนี้นะกูเสริมพุทธคุณให้นะยุมาสีมาสีชุมายามายามายามารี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 ชุมายาชุมายาชุมายามายามายามารีมายามารีชุมายาชุมายาชุมายามายา เอ้ยไปจบ เออแค่นั้นแหละจบแล้วเออ